ก็โอเค สวัสดีท่านผู้ฟังทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้พบกับผมในรายการชีวิตที่อยากเล่า PODCAST นะครับผม วันนี้ก็จะมาพูดกันถึงเรื่องการ Bully คนนั้นแล้วมันได้อะไรขึ้นมา อืม ก็เป็นคำถามของผมเหมือนกันนะ ซึ่งก็จะโดน Bully กันในหลายช่องทาง ไม่ว่าจะ ไม่ว่าจะคนระดับไหน ไม่ว่าจะคน ไม่ว่าคุณจะ เออ คุณขึ้นต้นคำว่าคนนะคุณเป็นคนนะเออ ก็ส่วนใหญ่ก็จะโดน Bully ไม่ Bully เรื่องหน้าตา รูปร่างร่างตา รูปร่าง ฐานะ หรือว่าอะไรต่างๆ ที่จะคนจะโดน แต่ว่าจะพูดในมุมของผมที่ผมโดน Bully แล้วกันเนาะ แล้วมีจะมีวิธีการจัดการยังไงเนาะ อืม นั่นแหละครับ การ Bully ผมก็ไม่เข้าใจว่าเขา Bully เพื่ออะไร เพื่อความสะใจของเขา หรือว่าเพราะความแบบว่า เออ แบบกูดีกว่าอะไรเงี้ย อืม ก็จะแบบประมาณนั้นเนาะ อืม ก็น่าจะเป็นการคิด ความคิดของคนที่ Bully เรานั่นแหละ อืม แต่ที่ผมโดนมาเนี้ยก็ ก็สั้นๆแล้วกัน มันอาจจะไม่ได้เยอะมาก เป็นการ Bully สั้นๆนี่แหละ แต่จะเป็นเพราะว่าตัวผมแสดงออกถึงแบบนั้นด้วย ถึงเป็นมองเป็นการว่าเป็นแบบ กูพูดเรื่องจริงนี่หว่าอะไรเงี้ย ไม่ได้เป็นการ Bully อะไรเงี้ย แต่ว่าในความคิดของผม ในความรู้สึกผมมันคือการ Bully ของผมนะ อ่ะเขาบอกกันว่า PODCAST อี พี นี้ก็น่าจะไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ ก็เสียงอาจจะแปลกๆหน่อยก็ขออภัยด้วยแล้วกันเนาะ โอเค เข้าเรื่องเลยดีกว่า ก็คือว่านั่นแหละครับผม ก็คือว่าผมนะ อ่า นั่นแหละ ผมโดน Bully เรื่อง อ่า ผมก็โดน Bully แบบทั่วๆไปก่อนนะ อาจจะเป็นแบบหน้าตาตอนแรกอะเดิมนะ อ่า ผมก็จะบอกลักษณะระดับผิวพรรณผมคือแบบตัวผมก็อาจจะแบบว่าไม่ได้ขาวมากนะครับ ผมว่าแบบการจะคนแบบผมตัวดำเลยอะผมแบบยังไงอะ ผมก็พูดไม่ถูกไหม <laughs> พอดีว่าแบบมันแบบผิวพรรณเราดูแบบอาจจะดูดำอะไรเงี้ยก็จะแบบเหยียดว่าแบบคนดำคนขาวอะไรเงี้ยเออแบบว่าแบบนั่นแหละอย่างที่เขาเหมือนในต่างชาติอะเออแบบว่าเหยียดคนคนเหยียดผิวสีอะไรเงี้ยเออผมก็ไม่เข้าใจนะเขาเหยียดทำไมเรื่องผิวนะเออไม่ว่าจะขาวตาดำเขาก็เป็นคนเหมือนกันไปผมก็ไม่เข้าใจนะเขาจะ Bully กันทำไมเออผมก็งงนะว่าเขา Bully ทำไมหน้าตาทรงผมอะไรเงี้ยฐานะอาจจะฐานะบ้านจนบ้างแหละไม่บ้านรวยเหมือนเขาบ้างแหละเออบางทีคนจนมันก็ไม่ได้ผิดตลอดไปนะเว้ยทุกคนผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมล่ะผมก็งงนะว่าทำไมต้องว่าฐานะคนจนทำไมต้องเหยียดว่าเขาเป็นผิวสีมันน่ารังเกียจหรอคนเราขาวทุกคนไหมผมก็ถามแค่นี้แหละบางคนก็อาจจะดำมาจากแบบว่าจากจากพ่อแม่พ่อแม่เป็นคนผิวสีอะไรอย่างงี้ไหมเออบางทีก็เกิดจากพันธุกรรมบางทีก็เกิดจากอะไรต่างๆอ่ะผมยอมรับว่าผมคนตากแดดในตอนเด็กๆตอนเด็กๆผมขาวนะแต่ผมเสียดายผมมีรูปตอนเด็กให้ดูแล้วก็ไม่เปิดให้ดูหรอกเออใครจะขอดูง่ายๆนะถูกปะเออก็ตอนเด็กผมก็ขาวนะแต่พอผมออกแดดบ่อยๆแล้วผมอ่ะตอนเด็กๆก็แบบอ่ะผมก็ยอมรับว่าผมไม่ได้ดูแลตัวเองขนาดนั้น ผมก็ตามภาษาเด็กอะไรด้วยต่ออะไรด้วยต่อสภาพครอบครัวที่ผมอยู่ในตอนแรกด้วยก็ จะแบบว่าแบบ ผมก็พูดตรงๆผมไม่ค่อยดูแลตัวเองเลยอ่ะเออ ก็คือแบบใช้ชีวิตอยู่ไปวันๆนะเออผมก็ยอมรับแหละ แต่ว่าก็คนเราก็สามารถแก้ไขได้ครับถูกไหมเออ พยายามผมก็พยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองถึงแม้ว่าคนแบบคนภายนอกคนรอบข้างบางทีก็อาจจะไม่เห็นความพยายามเนาะ แต่ว่าลึกๆในที่มุมที่ผมทำประจำก็พยายามปรับเปลี่ยนนะว่าเออมันผมก็อยากขาวขึ้นอยากมีประสิทธิ์ อยากเป็นแบบดีขึ้นอะไรเงี้ย ผมพยายามนะแต่ผมก็ไม่เข้าใจคนที่บูลลี่เหมือนกันนะครับ บูลลี่แล้วเขาแบบเขาสะใจไงแต่ว่าไม่แบบไม่แบบ เพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะทุกคนมันก็ควรให้กำลังใจกันสักหน่อยไหมถึงแม้ว่ามันก็แบบบางทีมันเออมันก็น่าพูดอะไรเงี้ยแต่ก็ เพื่อนมนุษย์ด้วยกันทุกคนผมก็เข้าใจนะว่ามันมันเป็นเพื่อนมนุษย์ด้วยกันผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเราไม่ให้กำลังใจกันถูกไหม ไม่ใช่จะเอาแต่อารมณ์ไม่ใช่จะเอาแบบว่าความแบบความแบบความโอ้อวดอะไรเงี้ยเออแบบ เขาดีกว่าเขาขาวกว่า รูปร่างเขาดีกว่า เนาะใช่ไหมผมก็ไม่เข้าใจว่า ทำไมไม่หาไม่ไม่ไม่แบบ ไม่ให้กำลังใจกัน ไม่แบบเอออ่าใช้ตัวนี้นะแนะก็ได้อะไรเงี้ยเออ แต่ที่จะพูดกันดีๆอ่ะ ก็แบบว่าเออผมขี้เหร่บ้างแหละผมก็ไม่เข้าใจว่าอ่ะผมก็ไม่ได้ชมว่าตัวเองว่าผมหล่อขนาดนั้นเว้ยไม่ได้หล่อปานเทพบุตรขนาดนั้นไม่ได้หล่อไปว่าแบบหนุ่มเกาหลีหนุ่มญี่ปุ่นอะไรเงี้ยก็ไม่ได้พูดแบบนั้นนะเว้ย ผมก็แบบผมก็ไม่ได้บอกว่าตัวเองหล่อไม่ได้บอกว่าตัวเองครับผมก็ไม่ได้บอกตัวว่าตัวเองขี้เหร่ไงแต่ผมก็ไม่เข้าใจคนภายนอกอ่ะ บางคนก็พูดแทงใจดำผมก็ไม่เข้าใจว่าเขาพูดทำไม มันได้เกิดขึ้นอะไรเป็นผลประโยชน์อะไรต่อเขาผมก็งงเหมือนกันนะว่า เขา ชอบเหรอ ที่เห็นคนเป็นแบบนี้แล้วเขามาเหยียดแบบนี้ผมไม่เข้าใจ ตัวเฉพาะไอ้ผิวสีเนี่ยอะ ผิวสีเนี่ยผมไม่เข้าใจว่าเหยียดทำไม เนาะ คือคุณพี่จะต้องขาวเท่านั้นโลกเราจะต้องขาวเท่านั้นหรือเปล่าเออ ผมงงนะเราต้องขาวขนาดนั้นเลยเหรอ จะไม่มีคนดำอยู่บนโลกเลยติผมก็งงนะ อืมอย่างแรกอะ เขาก็ไม่เข้าใจว่าทำไมกันเออ ผมก็งงนะ จริงๆจริงนะตั้งคำถามตลอดเลยนะเวลามีคนมาบูลลี่อ่ะผมก็เห็นในโลกโซเชียลก็มีการแบบบูลลี่กันอยู่ แต่ผมไม่เข้าใจว่าพี่จะบูลลี่กันทำไมครับเออ ตลกดีนะ อ่าต่อไปไปพวกแบบรูปร่างอ่ะที่ผมพูดไปคือรูปร่าง อ้วนบ้างแหละ ขาใหญ่บ้างเออตัวใหญ่บ้าง อะไรเงี้ย ไม่เข้าใจว่าพูดทำไม แต่เพราะว่าคนที่รับได้แบบว่าแบบว่าจัดการความรู้สึกได้อะไรเงี้ยผมก็แบบนับถือเขานะ ผมก็จากความรู้สึกแหละพอโตมาก็รู้สึกว่าเขาบูลลี่เขาถ้าถ้าแบบอ่ะถ้าถ้าเราถ้าหมาเห่าอ่ะถ้าเราไปเห่าตอบอะไรเงี้ยถ้าแบบไปแบบไปไอ้นั่นกับมันอ่ะ มันก็จะเห่าเราถูกปะ เรามันก็ไม่จำเป็นจะต้องมาสนใจอะไรขนาดนั้น เราแค่แค่เก็บบางส่วนอ่ะแบบบางสิ่งที่เขาพูดมาอาจจะมันอาจจะจริงเราก็ต้องเราก็ต้องยอมรับในสิ่งนั้น แต่ถ้าพูดแบบจนแบบยังไงอะ พูดจนแบบจนมันเกินเกินเกินไปอะนะเกินเกินความที่มันจะแบบการพูดอะนะมันมัน มันมันเกินไปอะ ถามว่าเราก็ต้องจัดการด้วยว่าเออสิ่งที่เขาพูดมันมันก็จริงนะอย่างเช่นแบบอ่ะ เราอาจจะแบบรูปร่างที่แบบท้วมขึ้นมานิดนึงแล้วก็แบบว่าเราก็เอาคำพูดของเขามาแบบมาในแง่ดีว่าแบบ อ่ะเราก็ควรอ่ะอ่ะเราอาจจะต้องปรับการกินหรือเปล่าอาจจะต้องออกกำลังกายบ้างอะไรเงี้ย เราก็ควรเอาคำพูดของคนที่มันบูลลี่เราเนี่ยเราก็คิดในอีกแง่นึงว่าเขาก็อาจจะบอกบอกบอกเราดีๆก็ได้แต่ว่าแบบ คือแบบเป็นเป็นพวกที่บอกบอกดีๆไม่ชอบอ่ะเออ แล้วก็เก็บในส่วนที่เขาบอกมาอันที่แบบมันแบบดีๆอ่ะแบบอ่ะมันเป็นเรื่องจริงๆอ่ะแล้วก็เอามาปรับใช้ว่าเออแบบ เออเราก็ต้องออกกำลังกายบ้างนะคุมอาหารบ้างนะ นั่นแหละ มันก็สามารถเอามาเปรียบเปรยเป็นแบบอื่นได้มันก็แบบไม่ได้เชิงว่าแบบ ถ้าเป็นแบบคนที่จิตใจอ่อนแออะไรเงี้ยก็จะแบบ นั่นแหละเออไม่บูลลี่ว่ะมันก็จะเครียดทีเนี้ยอ่ะ แต่การบูลลี่ก็จะเครียดคิดมากเศร้าอ่ะไปไปไปใหญ่ไปโตดิ่งลงไปอ่ะงั้นงั้นใช่ไหมเออ ผมว่า อ่าถ้าแบบถ้าระดับแบบเด็กๆอาจจะแบบแบบเออโดนบูลลี่ร้องไห้ฟ้องพ่อฟ้องแม่อะไรอย่างงี้ก็แบบอย่างนั้นนะเนาะ แต่พอเราโตแล้วเนี่ย เราควรมีความคิดไงเราต้องมีเหตุผลไงทุกคนเข้าใจใช่ไหม ไม่ใช่ว่าอ่ะบูลลี่แล้วเสร็จปุ๊บใช่ไหมก็แบบ อ่ะมีปัญหากันมีเรื่องกันอะไรเงี้ย ก็ไม่ควรไงทุกคนก็ต้องเข้าใจนะ ก็เลยรู้สึกแบบว่าอ่ะ เราโตก็โตโตกันแล้วเนาะถ้าแบบเป็นในความคิดของผู้ใหญ่นะ ก็นั่นแหละผมเลยถึงจะบอกว่า เรา ก็ควรคิดวิเคราะห์แยกๆบ้าง ที่นั่นแหละ ผมก็เลยแบบรู้สึกแบบว่าเออ การบูลลี่อ่ะมันก็แบบ มันก็มีอยู่ทั่วโลกแหละการบูลลี่มันก็ มันเกิดจากคนนะนะก็ทำไงได้ล่ะมันก็ไม่ทำอะไรได้นอกจากว่า เอาส่วนที่เขาพูดถ้ามันจริงอ่ะแล้วก็มาปรับใช้ได้แล้วก็ไม่ได้แบบ จะไปเครียดแค้นให้เขาขนาดนั้นไงเออ แล้วก็ตามนั้นแหละ ผมก็ไม่เข้าใจนะ คนที่บูลลี่สมัยนี้ก็ตลอดตลอดนี้ก็ก็มีนะ ไม่ใช่ว่าหายไปจากโลกนะมันก็มีอยู่เล็กๆน้อยๆมีแบบมีว่าแบบ ยังไงล่ะขอขอขอโทษทุกคนนะอาจจะกระทบอยู่อะแบบอะไรอะแบบเป็นอีอ้วนอะไรเงี้ยแบบว่าอีตัวดำอะไรเงี้ยอีแบบ อ่ะอย่างนั้นนั่นแหละก็ไม่อยากพูดเยอะนะมันก็จะไม่ดี ผมก็ไม่ได้ว่านะอันนี้ผมแค่แบบเอาคำพูดมาเปรียบมามาพูดเฉยๆนะว่าเป็นการแบบว่ายกตัวอย่างนะเออ ไม่ได้ว่าใครในในเป็นไม่ได้ว่าผู้ฟังคนไหนนะอืม นั่นแหละผมก็ว่าอ่ะอาจจะเขาอาจเป็นการบูลลี่ก็อาจจะแบบเป็นการเตือนเราก็ได้แบบว่าเออเธอดูอันนี้ขึ้นนะแต่ว่าเป็นการแบบมันไม่ทักดีๆไงมันแบบทักแบบแรงๆไปเลยแบบแทงใจดำเออแล้วก็เก็บส่วนนั้นมาแบบมาปรับปรุงอะไรเออ นั่นแหละที่ผมบอกไป ก็จะประมาณนี้ละกันกับการบูลลี่คนแล้วมันได้อะไรขึ้นมา คงได้ความสะใจของเขาแหละเนาะทุกคนผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแต่ว่าเราก็ แต่ถ้าเราแบบปรับเปลี่ยนแล้วแบบอย่างเช่นแบบอ่ะผมสวนบทอีกอันหนึ่งละกันเหมือนแบบป้าข้างบ้านมาถามอะไรเงี้ยเออ ตัวละครป้าเพื่อนบ้านนี่ก็สุดๆนั่นแหละอืมแต่ก็น่าจะสุดๆทุกทุกบ้านนะ ป้าข้างบ้านอะไรเงี้ยอืม ถ้าเราทำให้เขาแบบ เขาตกใจอะไรเงี้ยถ้าบอกว่าเขาแบบเราดำแบบดำเมี่ยมเลยเออแบบ แบบเนี้ยเออไม่ดูแลตัวนู่นนี่นั่นพอแบบปรับปรุงเสร็จปุ๊บใช่ไหมก็จะแบบโอ้ว้าวที่แบบพูดไปตอนนั้นอะไรเงี้ยเออ ก็จะแบบอึ้งไงเอออึ้งไหมล่ะผมเปลี่ยนตัวเองได้อะไรเงี้ยเออ ก็ประมาณนี้แล้วกัน เป็นการพูด เรื่องถึงเรื่องบูลลี่คนแล้วกันนะ ก็เล็กๆน้อยๆแล้วกันเนาะใน อี พี นี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ฟังกันจนจบแล้วกันนะครับผม อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ นะครับผมก็ คาดการณ์ว่าเร็วๆนี้แหละจะลงทางช่องทางสตรีมมิ่งต่างๆด้วยนะ เร็วๆนี้แหละก็ไม่นานมากก็อาจจะแบบต่างๆนานาอาจจะแบบว่าให้ทุกอย่างมาลงตัว ช่วงนี้งานก็เยอะนะก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่ใน อี พี หน้าว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะครับผมให้ให้ผู้ฟังมารับฟังกันนะครับผม ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าครับผม